มัดหมี่ ไหมไทย เป็นศิลปะเฉพาะถิ่นที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงทางภาคอีสาน เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาช้านาน แต่ก็ยังไม่วายที่จะเลือนหายไปตามกาลเวลา ดังนั้นเพื่อเป็นการสงวนรักษาศิลปวัฒนธรรมอันมีค่าเหล่านี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถจึงมีพระราชดำริที่จะทรงฟื้นฟูการทอและสนับสนุนการใช้สอยให้มากขึ้น ด้วยทรงเล็งเห็นว่า ผ้าไหมจะมีอนาคตที่ดีในตลาดโลก จึงทรงใช้พระวิริยะอุตสาหะในการฟื้นฟูศิลปะของชาติชิ้นนี้ เวลากว่า 20 ปีที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงใช้ในการรวบรวมผ้าไหมมัดหมี่อันงดงามนำมาประยุกต์ใช้สอยในรูปแบบต่างๆตามกาลสมัย โดยทรงมอบหมายให้มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเผยแพร่ความรู้ ตั้งแต่การปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ตลอดไปจนถึงการปรับปรุงวิธีการทอและย้อมสีให้ได้มาตรฐาน นำเส้นไหมที่ได้มาเรียงร้อยตามขั้นตอน สุดแต่จินตนาการของผู้มัด กว่าจะได้เป็นผ้าไหมซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีทั่วโลกว่า เป็นผ้าที่มีความงดงามและมีคุณลักษณะเด่นเฉพาะแบบที่เกิดจากความคิดและความสามารถของคนไทย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงใช้มัดหมี่ไหมไทย เป็นสายใยในการถ่ายทอดความคิด จินตนาการ และเจตนารมณ์อันบริสุทธิ์ไปสู่ชาวบ้าน เพื่อทรงฟื้นฟูและส่งเสริมอาชีพให้แก่พวกเขา ผ้าทุกผืน มัดหมี่ทุกชิ้น เป็นแรงบันดาลใจที่ชาวบ้านสร้างขึ้นจากพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ซึ่งนอกจากจะทรงสนพระราชหฤทัยติดตามผลงานอย่างใกล้ชิดด้วยพระองค์เองแล้ว ชาวบ้านคนใดที่ทรงเห็นว่ามีความสนใจใคร่รู้จริงๆ หรือมีฝีมือดีพอสมควรจะถ่ายทอดสู่ผู้อื่นได้ ก็จะทรงรับเข้ามาฝึกอาชีพ หรือเป็นอาจารย์ในศูนย์ศิลปาชีพภายในพระราชวังสวนจิตรลดา
ฉันว่าเหมือนโตเร อันเนี้ยมันเหมือนโตเร
ไหมแท้ๆเลยคุณแม่ไม่ใช่ทะเลจ้าฉันรับรองเลยฉันเลี้ยงด้วยตนเอง
รับรองเลยนะจ๊ะ แต่อันนี้เนื้อดี อันนี้ดี อันนี้ไม่ยับ อันนี้ไม่ยับ อันนี้ยับ ทำให้ใหม่ได้ไหมจ๊ะสองสีเนี่ย
ได้ค่ะ
นะ
ฉลองพระองค์อันงดงามตระการตากว่า 30 องค์นี้ ล้วนตัดเย็บด้วยผ้าไหมมัดหมี่ ผลงานของชาวบ้านอันเกิดจากพระราชเจตนารมณ์ที่จะทรงเป็นแบบอย่างในการเชิดชู